สวัสดีค่ะ วันนี้สามีเจ๊หมูจะทำแกงจืดเต้าหู้ไข่ให้ทานค่ะ น้ำซุปร้อนๆเครื่องแน่นๆ ทั้งเต้าหู้ไข่ ลูกชิ้นปลาและเห็ดหูหนู บอกเลยว่าได้ซดน้ำกันคล่องคอแน่นอน ไปค่ะไปดูนางทำอาหารกัน เริ่มจากนำแครอทที่หั่นครึ่งแล้วมาหั่นเป็นแว่นๆ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำเห็ดหูหนูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำขึ้นฉ่ายมาหั่นเพื่อเพิ่มความหอม เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำผักกาดขาวที่ล้างเสร็จแล้วมาหั่นเป็นซีกๆ จากนั้นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำได้เลย แล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำเต้าหู้ไข่มาตัดเป็นชิ้นพอดีพอดีได้เลย บอกเลยว่าเจ๊หมูชอบเต้าหู้ไข่มากค่ะ นำมาทำอาหารก็อร่อย แถมเต้าหู้ไข่สามารถช่วยลดความเครียด อาการเหนื่อยล้า และช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยนะคะ หั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ แล้วไปเริ่มทำแกงจืดกันเลย เทน้ำเปล่าลงในหม้อ พอน้ำเดือด นำซุปก้อนลงไปต้ม ตามด้วยรากผักชี แครอท ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆ รอจนเดือดได้ที่ นำเห็ดหูหนูลงไปต้ม ตามด้วยผักกาดขาว จากนั้นคนให้ทุกอย่างเข้ากัน คนไปเรื่อยๆ พอผักกาดขาวสลดตัวลง ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ตามด้วยเต้าหู้ไข่ จากนั้นคนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากัน คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวเต้าหู้ไข่จะเละเอาได้ ตบท้ายด้วยการโรยขึ้นฉ่าย และใส่กระเทียมเจียวลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ได้เลย โรยกระเทียมเจียวลงไปเพิ่มเพื่อความหอม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู แกงจืดเต้าหู้ไข่ น้ำซุปแกงจืดร้อนๆ เครื่องแน่นๆจุกๆ เต้าหู้ไข่ก็นุ่มมาก รสชาติอร่อยกลมกล่อม ใครได้ทำให้ที่บ้านทานรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ จดสูตรไปทำตามกันได้เลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจ หรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ